อาจารย์ปรีชาพร้อมแล้วนะครับเล่นแต้มเปี้ยเบี้ยปีกอินซีนะครับอาจารย์สมตัดสินใจกินตัดเบี้ยในไล่เม็ดอาจารย์ปรีชานำเม็ดนะครับกินขึ้นไปอาจารย์สมนะครับกินแรกเบี้ยสูง อาจารย์ปีชานำเม็ดนะครับกินเข้ามาเม็ดขึ้นไปแรกนะครับอาจารย์ปีชาปูเบี้ยคู่ริมครับอาจารย์สมกินแรกเม็ดครับผมอาจารย์ปีชานำม้านะครับลงบ่อนะครับเข้ามากิน ถือว่าม้ายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับผมอาจารย์สมขยับขุนครับอาจารย์ปีชานะครับลำเลียงโคนขึ้นงอหอาจารย์สมตัดสินใจแลกเรือออกไป1นึ่ลำครับเรือกินนะครับ อาจารย์สมนำเรือมาผูกโคนไว้ครับผมตอนนี้สถานการณ์ผมให้หมักดำดีกว่าแล้วนะครับเพราะว่าได้คลองเรือนะครับจังหวะนี้อาจารย์ม้าปรีชานะครับนำเรือมาบุกเกาะกินเบี้ยครับอาจารย์สมถอยโคนมาผูกจังหวะนี้นะครับ อาจารย์ม้าปีชานะครับได้โอกาสนําไม้อีกตัวนะครับลงมาตีลุกขุนลงมาที่จรหนึ่งนะครับอาจารย์ปีชาลําเลียงโคนขึ้นมาคอห้าจังหวะนี้นะครับอาจารย์สมดึงม้าไปแรก อาจารย์ปีชานะครับมองหาแต้มเข้าโจมตีหมากฝ่ายแดงนะครับด้วยการนะครับม้ากินแรกขุนต้องกินม้ากินโคนขุนต้องกินนะครับขุนต้องกินแล้วก็โคนบุกเข้ามาจะเห็นว่าเบีย้ยตัวนี้นะครับจะเสียฟรีนะครับอาจารย์ม้าปีชานะครับกินแรกมา้าทําก่อนนะครับขุนขึ้นมากิน แล้วแต้มเข้าวทำก็คือแต้มนี้ครับกินแรกโคนขุนกินนะครับแล้วโคนนะครับบุกเข้ามาโจมตีเบี้ยอาจารย์สมดึงม้ามาที่ชอหนึ่งโคนนะครับกินรุกแล้วจะได้กินเบี้ยตัวนี้ฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ ขุนขยบมาตานี้ครับโคนถอยไปกินนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับผมยอมเสียม้านะครับแลกกับโคนแล้วได้เบี้ยอีก1ตัวนะครับอาจารย์สมนะครับพยายามกินแรกนะครับโคนขึ้นมากินขุนหลบไปตานี้ครับ โคลบุกเข้ามานะครับผมเป็นโคนขุนพลคู่เลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมอาจารย์สมตัดสินใจเดินขุนลงมาที่งอหโคลงอสลงมางอสครับกันไม่ให้โคนของหมากแดงลงมาไล่เรือนะครับ ขุนขยับมาตานี้ครับจังหวะนี้นะครับทำยังไงให้เรือมาลงมาอยู่ที่ตาคอ2นะครับเดินเบี้ยไล่เลยโคนขึ้นนะครับเรือมาคอ2พอดีเลยนะครับเตรียมที่จะนำโคนอีกตัวนะครับลงมาที่ชอสแล้วก็ตีลุกจนนะครับผมตีลุกจนด้วยโคน จะเห็นว่าบันทึกเกมนะครับถึงตานี้นะครับผมหมากฝ่ายแดงแก้ลำบากมากนะครับตอนนี้ผลของเกมนี้คือท่านอาจารย์มาปรปีชาเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมเดี๋ยวครูพงษ์จะเดินต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับว่าสามารถที่จะแก้ไขไม่ให้แพ้ได้ไหมนะครับโคนจะลงมาแล้วนะครับมาตานี้ซึ่งแก้ลำบากมากนะครับ มาดูว่าจะแก้ยังไงให้ดีที่สุดทั้งโคนคู่แล้วก็เรือนะครับถือว่ายึดตำแหน่งไว้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับหาตัวเดินยากมากนะครับผมไม่ค่อยมีตัวเดินเลยครับ อาจจะต้องหลบคุณนะครับไปติดเรือแล้วก็โดนแต้มนี้ครับผมโคลนไหลามาครับเตรียมรุกจนนะครับนะครับก็จะแก้ไม่ได้นะครับผมถ้าเดินเรือขึ้นมาก็ถูกกินฟรีนะครับอ่าถ้าเดินเรือขึ้นมานะครับก็คือโคลนไปตีรุกจนเลย ถ้าขุนเขยบมาตานี้นะครับก็ถูกโคนตัวนี้ลงมาตีรุกจนนะครับเกมนี้นะครับผมจังหวะที่ทำให้ท่านอาจารย์ปรีชานะครับได้เปรียบคือจังหวะที่ท่านอาจารย์สมนะครับพยายามแก้เบี้ยสูงแล้วก็กินแรกเบี้ยสูงแล้วดึงกำลังท่านอาจารย์มาปรีชาบุกเข้ามานะครับ แล้วก็อาจารย์สมพยายามนำเม็ดขึ้นไปแลกนะครับแต่เมื่อแรกแล้วกลับทําให้ม้าของท่านอาจารย์ปรีชานะครับเดินลงมานะครับผมด้วยตําแหน่งที่ม้าอยู่ที่ยอใช้งานค่อนข้างลําบากนะครับจึงตั้งรับลําบากพอนําเรือที่คอหนึ่งไปกินแรกก็ถูกเรือของท่านอาจารย์ปรีชายึดคลองนะครับผมทําให้เกมนี้ ท่านอาจารย์ม้าปรีชาเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม